ไหนน้องงอนแล้วนั่น โอ้ เอ้ยใครตดแตกเนี่ย สนุกจนตดแตกเลย หนูแบ่งน้องด้วยลูก นะ แม่ว่า แม่ดู จูเอ้ยทำบาปถังมาก ของเล่นเวลานางเซ็งนางเหงานะคะแม่ เวลาไม่มีอะไรเล่นก็นี่แหละนั่งถังมุดถัง โอ้ยน้องก็อยากเล่นด้วย แบ่งน้องเล่นด้วยลูก แบ่งน้องเล่นด้วยหนู สวัสดีค่ะพบกับช่อง น้องจูเนียร์ Family นะคะดู แบ่งกันเล่นลูก เล่นคนละรอบนะพี่จู ดูให้แม่โอ้ย อ่ะให้หนาวนั่งคนละรอบลูกให้พี่หนาวนั่งด้วย ของเล่นแก้เหงานะคะแม่ของเล่นแก้เซ็ง ให้น้องนั่งด้วยนะลูกนะ โอ้ยน้องอยากเล่นด้วยค่ะแม่แม่นน ไหนพี่จูให้น้องนั่งดูสิ น้องนั่งได้ไหมเอ่ย แม่ดู เอามาเล่นใกล้น้องนะเราไม่ให้น้องลองด้วยเนี่ย ไหนให้น้องลองดูหน่อยสิ เอา ใครปิดไฟเนี่ยพ่อ ดู ไหนน้องงอนแล้วนั่น น้องงอนแล้วนะ น้องงอนพี่จูแล้ว พี่จูแบ่งน้องเล่นด้วยลูก แบ่งน้องด้วย แบ่งน้องด้วยนะลูกนะ แม่ดู น้องก็ไม่ให้เล่น ดึงไปให้น้องด้วยสิ ปุ๊บ ให้น้องเล่นด้วยลูก มาแล้วค่ะแม่แม่ ค่ะ ดูค่ะแม่ดูสิ ดูสิ ดูสิ โอ้ย หนูมองเห็นไหมนั่น มองเห็นไหมเนี่ย ฮะ เล่นคนละรอบนะหนูเล่นเบื่อแล้วให้น้องเล่นด้วยนะลูก เล่นเบื่อแล้วให้น้องเล่นด้วย โอ้ ว้ายใครตดแตกเนี่ย สนุกจนตดแตกเลย แล้วยายเรียกแล้ว ยายเรียกแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาเอา เอา เอาไปหาน้องละ แม่ว่า แม่ว่าอยากเล่นด้วย แม่ว่าอยากเล่นด้วยเหรอลูกเอา หนุนโอ้ยแม่พาบอกว่าเลิกเล่นเดี๋ยวนี้ค่ำแล้ว อ่ะคนแก่ก็อยากเล่นด้วยทีนี้อ่ะ เจ๊ก็อยากเล่นด้วย ดูสิ โอ้ย ให้น้องเล่นด้วยเด้อลูกดูสิ ดูสิ ดูสิ จูเอ้ยจู อะไรจะขนาดนั้นลูก พ่อไม่แบ่งน้องเลย พ่อมาแล้วเห็นไหม พ่อว่าแบ่งน้องด้วย เออแบ่งน้องพี่ดาวไปลูกพี่หนาว พี่ดาวพี่จูไม่เล่นแล้วอะแบ่งน้องด้วยแบ่งน้องด้วย เดี๋ยวให้พี่หนาวเล่นด้วยนะคะแม่แม่ อ่ะลูกอ่ะ เออให้พี่หนาวนั่งบ้าง โอ้ยอ่ะพี่จูอ่ะพี่หนาวนั่งเลยลูก อ่ะลูกอ่ะพี่จูไม่ด่าหรอกพี่จูไม่ว่าหนูหรอกอ่ะ อ่ะเล่นคนละรอบลูกอ่ะ เอบอ่ะ เอบนี่ อ่ะหนูนั่งได้ลูกพี่จูให้เล่นอยู่ อ่ะรีบลงเลย เล่นคนละรอบลูก <laughs> กลัวพี่จูดุหรือเปล่าไม่กล้าเล่นค่ะแม่แม่ดูอันนี้ก็ห่วงของเล่น หนูแบ่งน้องเล่นด้วยลูก ให้น้องลงมั่ง ให้น้องลงมั่งลูก พี่จูให้น้องเล่นด้วยนะ นะลูกนะ น้องอยากเล่นด้วยนี่นะ น้องไม่กล้านั่งเลยกลัวพี่จูดุค่ะแม่แม่ โอ้ย หนูแบ่งน้องด้วยลูก แม่ว่าอย่ากวน แบ่งน้องด้วยคนเก่ง อ่ะน้องก็อยากเล่นแต่ว่ากลัวพี่จูดุค่ะแม่แม่ มีแบบว่าหวงของลงของเล่นเหมือนกันนะนี่ มีหวงของด้วยนะ เห็นน้องจะเล่นนี่รีบหันกลับมาเอาคืนดูสิ แบ่งน้องด้วยคนเก่งหนูนั่งไม่ได้แล้วหนูก็แบ่งน้องนั่งด้วย โอ้ยจะนั่งไปอีกอ่ะ อ่ะ <laughs> ดู แม่แม่ดู จูเอ้ยทำบาปถังมาก ดู พอแล้วยัง พ่อมาดูแล้วเล่นคนเดียวนี่ เดี๋ยวต้องเรียกพ่อจ๋านะคะแม่ให้พ่อจ๋ามาแบ่ง เดี๋ยวเรียกพ่อจ๋ามาแบ่งด้วยเนาะ พ่อจ๋าอยู่ไหนเนาะพ่อจ๋านี่ พ่อจ๋ามาแบ่งให้หนูหน่อย เดี๋ยว พอแล้วยัง ของเล่นเวลานางเซ็งนางเหงานะคะแม่ เวลาไม่มีอะไรเล่นก็นี่แหละนั่งถังมุดถัง โอ้ยน้องก็อยากเล่นด้วย เดี๋ยวต้องไปตามพ่อจ๋าก่อนนะคะแม่จะได้ลงตัว <laughs> บ๊ายบาย